สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าราคานะครับพี่โอ้โหถูกมากๆ วันนี้เน้นย้ำเลยว่าราคาถูกจริงๆพี่เย็นๆแบบนี้เอามาแบบถูกๆเลย พี่ๆลองดูดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้พี่ลองดูเลยพระเยอะพอสมควรแบบนี้ น้องจะกระชับเวลาไปไวให้พี่นิดนึงนะพี่เนาะถ้ารายการไหนน้องไปไวเกินไป พี่อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้บอกน้องได้ยินดีให้บริการครับพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะวันนี้เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะอ้าวเปิดประเดิมมาที่นี่เลยพี่หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้สวยๆมีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าเป็นวัดพระโคะนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่ นี่พี่บอกว่าให้ดูตรงนี้จะเขียนว่าวัดพระโคะตรงนี้นะพี่เนาะโอ้โหอย่างนี้เลยพี่เอาเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆมีปิดทองลงลงรักปิดทองแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยมีปิดทองแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ สวยๆอย่างนี้พี่เก่าดีนะพี่น้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยอืม วัดพระโคะแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบนะพี่นะเอามาแบ่งปันพี่ๆแค่สองร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกหลวงปู่ทวดวัดพระโคะแบบนี้สวยๆเก่าๆดีพี่บ้านๆเอาสองร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหพิสมรบางปืนเก่าๆแห้งๆพี่ๆลองดูครับพี่ถักเชือกลงรักปิดทองสวยๆแห้งๆแห้งแก๊กเลยพี่อันนี้แห้งแก๊กเลยพี่ๆลองดูโอ้โหดูเป็นไงพี่แห้งสนิทพี่ๆลองดูครับพี่พิสมรบางปืนพี่ๆลองดูโอ้โหสวยงามมากครับพี่พิสมรบางปืนแบบนี้ถ้าพี่ใช่ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท พิสมรบางปืนเอาสามร้อยเท่านั้นครับพี่ไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่อ่าเป็นพระประธานนะพี่เนาะพระประธานหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่ๆลองดูหลังยันตรีแบบนี้เนื้อผงสวยๆเก่าๆสวยงามมากๆพี่ๆลองดูบ้านๆเลยพี่เนี่ยดูความบ้านความหิ้งพี่ๆลองดูครับพี่ นี่ พระประธานสวยๆแบบนี้ครับพี่อ่าลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีพี่ๆลองดูครับนี่เลยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนื้อผงแบบนี้เนื้อดินแบบนี้เอ้ยเนื้อผงแบบนี้สวยงามมากครับพี่มวลสารเป็นไงพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่เนื้อหามวลสารแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับอย่างนี้คลาสสิกดีนะพี่เนาะบ้านๆเลยพี่อย่างนี้ครับพี่พระประธานนี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยลองดูนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆบอกได้เลยว่าไม่แพงจริงๆครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหนางพญาเข่าโค้งพิษณุโลกเนื้อดินเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหเนื้อจัดจ้านจี๊ดจ๊าดจริงๆครับพี่หนึ่งในเบญจภาคีพี่ๆลองดูนะพี่เนาะเนื้อหาแบบนี้นี่แร่ลอยอย่างนี้เลยพี่ดูโอ้โหดูเนื้อเก่าปึกเก่าปึกแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะนางพญาเข่าโค้งแบบนี้สวยๆอย่างนี้พี่ดูรอยตอกตัดเฉียงๆแบบนี้เนื้อดินเก่าๆสวยงามมากครับพี่สวยงามมากแบบนี้เนาะพี่เนาะน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูอย่างนี้นางพญาถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท นางพญาเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่บอกแล้วว่าเย็นๆวันวันพฤหัสแบบนี้เอามาแบ่งปันให้พี่ไม่แพงครับพี่รายการต่อมาเป็นสังกระจายอุ้มบาทเนื้อสำริดแก่เงินพี่ๆลองดูสวยงามมากๆเก่าๆสวยๆแบบนี้ดูโอ้โหดูสามขานะพี่เนาะ เขาว่าเป็นศิลปะอยุธยาพี่ๆลองดูครับพี่สังกระจายอุ้มบาทสามขาแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูเก่าๆสำริดแก่เงินเก่าๆปางอุ้มบาทแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดูโอ้โหดูรอเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่เก่ากึกเลยนะพี่เนาะสามขาด้วยอ่ะอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูพระรอเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่ถ้าพี่ใช่ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะรอเก่าเนื้อเงินเก่าๆอย่างเงี้ยครับพี่เหมือนสำริดแก่เงินทำนองนั้นเนาะพี่เนาะอย่างนี้เลยพี่สวยงามจริงๆครับพี่สวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้ชอบไหมพี่โดนใจไหมครับพี่ดูอย่างนี้น่ารักดีนะพี่เนาะถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาทดูราคาจี๊ดจ๊าดบอกแล้วว่าวันจี๊ดจ๊าดใครไม่พลาดพี่ๆท่านใดพลาดไปนะพี่เสียดายแย่นะพี่เนาะรายการ อี พี นี้เนี่ยสองสองเก้านะพี่เปิดหัวมาร้อนแรงเลยนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันแบบถูกถูกพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็น สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอีกหนึ่งรายการนะพี่เนาะดูทั้งมวลสารและมีเกศาด้วยพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี สวยงามดีครับพี่โอ้โหดู พี่ๆลองดูนี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับพี่นี่ดูโพคมคมชัดๆนะพี่เนาะนี่เลยพี่ปกโพคมคมมีเส้นเกศาแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลย นี่ดูครับพี่หลวงปู่โต๊ะนะพี่เนาะชัดเจนดูดูเนื้อหา เนื้อหามวลสารแบบนี้มีเส้นเกศาครับพี่วัดประดู่ชิมพีสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไปเลยพี่สามร้อยบาท ปกโพหลวงปู่โต๊ะเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเอามาแบ่งปันจริงๆพี่ไม่แพงไม่แพงครับพี่รายการต่อมาโอ้โหอันนี้เซ็ตพระเหรียญเลยพี่เซ็ตพระเหรียญเลยเอาใจพี่ๆที่ชอบสายเหรียญนะพี่เนาะพี่ๆบอกว่าแหมมีหลากหลายสายดีอย่างนี้ชอบมากๆเอาลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นมทบสามค่ายสุรนารีหรือเปล่าใช่ไหมพี่นี่มทบสามหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ค่ายสุรศักดิ์เอ้ยค่ายสุรนารีนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกสวยๆพี่ๆลองดู เหรียญโอ้โหแกะบล็อกได้สวยงามมากแกะบล็อกได้คมในตาคมชัดนี่ครับพี่ในหูคมลึกแบบนี้สวยงามดีครับพี่ริ้วจีวรคมๆหน้าตาคมชัดดีรายละเอียดสวยงามดีครับพี่เหรียญนี้นะพี่เนาะด้านหลังตัวยันคมชัดดีแบบนี้เลยครับพี่สวยๆครับพี่มณฑลทหารบกที่สามค่ายสุรศักดิ์นารี นครราชสีมาแบบนี้สวยงามมากๆต่อโค้ดหนึ่งตัวแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะมทบสามเอาสี่ร้อยบาท เนื้อทองแดงเลี่ยมเรียบร้อยพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยเอาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้คลาสสิกมากๆพระปฏิมากรมงคลบพิตรศรีอยุธยาแบบนี้พี่ๆลองดู สวยงามห่วงเชื่อมข้างกระบอกสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สันนิษฐานว่าน่าจะประมาณเอ่อเหรียญสองสี่เจ็ดศูนย์โดยประมาณนะพี่เนาะสองสี่เจ็ดศูนย์ สองสี่แปดศูนย์อยู่ประมาณนี้พี่ๆลองดูอันนี้เป็นการสันนิษฐานนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่พระปฏิมากรมงคลบพิตรศรีอยุธยาแบบนี้สวยงามเนื้อทองแดง หลังยันอุแบบนี้พี่สวยงามจริงๆพี่แบบนี้เลยโอ้สวยๆครับพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามเข้มขลังนี่เลยพี่ดูตัวหนังสือตัวฟอนต์ดูฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้พระปฏิมากร มงคลบพิตรครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่ศรีอยุธยาโอ้โหดู ผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยงามมากพี่ๆลองดูครับพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆสวยๆแบบนี้โอ้โห ห่วงเชื่อมแบบนี้เลยพี่เราดูตัวยันด้านหลังเป็นแบบนี้สวยงามเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไปห้าร้อยบาท ไม่ค่อยเคยเจอแล้วพี่นานๆจะเจอทีนะพี่เนาะเหรียญ มงคลบพิตรแบบนี้ครับพี่เอาห้าร้อยบาทครับพี่ลองดูเลยเอามาแบ่งปันไม่แพง นะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อแก้วเกสาโลวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่เนาะมีต่อโค้ดหนึ่งจุดนะพี่เนาะแบบนี้พระปิดตาเก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนี่เลยพี่ดูพระปิดตาเก่าๆสวยดีครับพี่นี่มีต่อโค้ดด้วยนะต่อโค้ดเข้มๆคมๆเลยพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อแก้วเกสาโลปีหนึ่งเก้าแบบนี้สวยงามมากพี่ตัวหนังสือตัวยันถือว่ายังดูคมชัดดีตัวหนังสือตัวยันถือว่ายังดูคมชัดดีอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างไปนิดนึงนะพี่น้อยอย่างนี้แต่ว่าถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่เอาไปสามร้อยบาท เหรียญพ่อแก้วครับพี่เหรียญพระปิดตาพ่อแก้วเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมพี่ๆลองดูส่งน้ำหลวงพ่อพรหมแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีพระผ่านการใช้งานมาความสวยเนี่ยผมตีให้ว่าสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่เนาะ ความสวยของเหรียญอยู่ที่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่เนาะสวยงามดีนะพี่ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์น่ารักครับพี่พระผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูคมชัดดีถือว่ายังดูคมชัดดีพี่ๆลองดูนี่ในตายังเห็นชัดเจนครับพี่ริ้วจีวรคมคมชัดๆตัวหนังสือถือว่ายังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่สวยๆที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำพศสองห้าหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้หลังยันสิบยังดูคมชัดดีครับพี่วัดช่องแคชัดเจนนะพี่เนาะหลังยันสิบยังดูคมชัดดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อพรหมแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะลองดูเลยเอามาแบ่งปันไม่แพง รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงแบบนี้พี่ๆลองดูสองหนึ่งเสือเพ่นสองหนึ่งหลังยันใหญ่พี่ๆลองดูผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้ คมชัดมากแล้วผมบอกได้เลยว่าหลังยันใหญ่เนี่ยหายากหายากไม่พอแล้วอย่างแล้วคมชัดขนาดนี้โอ้โห สุดๆแล้วพี่ลองดูนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองหนึ่งสวยๆพี่ๆลองดูนี่เลยปีสองหนึ่งเสือคมๆชัดๆพี่ๆลองดูรายละเอียดเหรียญคมชัดดีตัวยันคมชัดดีครับพี่พระครูสมุทร สมุทรธรรมมาสุนทรแบบนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้สวยๆครับพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัด หลังยันใหญ่ สวยงามจริงๆพี่และคมชัดมากๆแบบนี้ไม่ค่อยเคยเจอนะพี่เนาะส่วนใหญ่จะไม่คมเท่านี้พี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆแบบนี้เลยหลังยันตะกร้อใหญ่แบบนี้สวยๆถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท ลองดูครับพี่เอามาแบ่งปันจริงๆพี่ไม่แพงพี่ๆลองดูแบบนี้เอาแค่สี่ร้อยนะพี่เนาะแค่ค่าเลี่ยมเนี่ยพี่โดยเฉลี่ยค่าเลี่ยมอยู่ที่หนึ่งร้อยอย่างนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแน่นอนพี่ๆลองดูอันนี้รวมค่าเลี่ยมรวมพระแล้วผมว่าไม่แพงนะพี่เนาะเอ้าลองดูครับ รายการต่อมาเป็นพักกุบ้างเอาใจไปพี่สายพักกุบ้างครับพี่อันนี้เป็น ปกโพเชียงแสนพิมพ์ใหญ่นะพี่เนาะพักกุเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแม่ดูใหญ่นะพี่นะเบลเลอร์เลยพักกุนะพี่เนาะพักกุเก่าๆสวยงามดีครับพี่ปกโพเชียงแสนพิมพ์ใหญ่พี่ๆลองดูสวยงามมากพี่ๆลองดูครับนี่เลยให้ดูนิดนึงสนิมแดงสวยงามจริงๆพี่สนิมแดงสวยๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ศิลปะอ่อนช้อยงดงามมากพี่ๆลองดูครับพี่ศิลปะอ่อนช้อยงดงามจริงๆพี่ๆลองดูนี่เลยโอ้โหพิมพ์ใหญ่สวยๆพี่ๆลองดูนี่ครับพี่โอ้โหคลาสสิกมากนะพี่น้องแบบนี้สวยงามคลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่เนาะเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ลองดูขนาดใหญ่นะพี่นะขนาดใหญ่นะพี่อย่างนี้โอ้โหเชียงแสนปกโพสวยงามมากๆพิมพ์ใหญ่ด้วยเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแฉ่งเหรียญหล่อพ่อแฉ่งเก่าๆสวยงามมากๆพี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆแบบนี้โอ้โหดูผิว เก่ากึกพี่ๆลองดูหิ้งๆบ้านๆแบบนี้เลยได้มาแบบนี้เลยครับพี่สวยงามมาก เก่าดีได้ความเก่าได้ความคลาสสิกแล้วพี่ลองดูเนี่ยเนื้อโลหะแบบนี้เนื้อโลหะแบบนี้ตามสไตล์พระหล่อเก่าๆหล่อโบราณแม่แบบนี้ผมบอกเลยว่าคลาสสิกมากพี่และเหรียญนี้ได้ double คือหิ้งจัดเลยพี่ได้มาจากบนหิ้งแบบนี้เลยสวยงามจริงๆพี่หลวงพ่อแฉ่งนะพี่เนาะเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อแฉ่งแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูเก่าดีพี่เก่าดีอย่างนี้สวยงามมากนะพี่เนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไป สี่ร้อยบาท เหรียญพ่อแฉ่งเอาสี่ร้อยบาทสวยงามดีพี่เก่ากึกเลยนะพี่น้องแบบนี้ได้มาบ้านๆอย่างนี้เลยครับพี่เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นจอบพ่อไปโอ้โหอีกหนึ่งเหรียญที่คลาสสิกแล้วพี่ๆบอกว่ามีอีกเมื่อไหร่เอามาแบ่งปันพี่ด้วยนะอย่างนี้ครับพี่นี่เลยเหรียญจอบใหญ่พ่อไปสวยงามมากๆครับพี่รอเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ลองดูก่อนโดนใจไหมครับพี่อย่างนี้โดนใจไหมพี่เนื้อหาแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่ดูโอ้โหดูแบบนี้พี่คลาสสิกจริงๆพี่พี่ลองดูครับพี่ดูเก่ากึกอย่างนี้โลหะเก่าๆรอเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่ที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดนะพี่เนาะหลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามรอเก่าๆสวยๆแบบนี้เอาไปเลยพี่สามร้อยบาท จอบใหญ่พ่อไปเอาสามร้อยเอามาจอบพ่อขอมบ้างรายการต่อมาจอบพ่อขอมวัดเอ้ยจอบพ่อเฮงวัดบ้านขอมให้พี่ลองดูขออภัยจอบพ่อเฮงวัดบ้านขอมแบบนี้รอเก่าๆสวยงามเหมือนกันพี่ๆลองดูเก่าเกิกสวยงามเนื้อหาโลหะผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมีเสน่ห์มากๆ พี่ๆลองดูครับสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆเนาะพี่เนาะแบบนี้โอ้โหดูสวยๆตัวยันหนังสือยังเห็นชัดเจนดีอยู่ครับพี่รายละเอียดถือว่าสวยงามดีเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเฮงแบบนี้สวยงามชื่อดีด้วยหลวงพ่อเฮงขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆตัวผมก็ด้วยเนาะพี่เนาะแบบนี้เลยพี่สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่เอาสี่ร้อยบาทจอบใหญ่พ่อเฮง วัดบ้านขอมพี่เอาสี่ร้อยบาทครับพี่อันเนี้ยน้องดูนะอันนี้น้องดูเองดูว่าจะเป็นพระศาสดานะพี่เนาะอ่ากุเขาพนมทุกุเขาพนม กุเขาพนมเพลิงพี่พี่ลองดูแบบเนี้ยชินตะกัวเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูผมดูว่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่พระศาสดาละพี่พระศาสดาชินตะกัวเก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่เลยเขาพนมเพลิงเก่ากึกพี่ๆลองดู ตะกัวเก่าๆแบบนี้โอ้โหดูไม่รู้เขาโดนคาบกุหรือคาบอะไรนะพี่ดูอย่างเงี้ยเขาขึ้นอย่างนี้เลยพี่เขาขึ้นแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่จัดไปเลยพี่ อ่าพระศาสดากุศรีเอ้ยกุเขาพนมเพลิงเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆชินตะกั่วเก่าๆแบบเนี้ยครับพี่ดูโอ้โหดูความเก่านะพี่เขาปกไปด้วยคราบกุคราบอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามนะพี่เนาะได้ความเก่าคลาสสิกดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไปสามร้อยบาท พระศาสดากุเขาพนมเพลิงนะพี่เอาสามร้อยนะพี่เนาะเอาใกล้จะหมดแล้วพี่วันนี้กระชับฉับไวพี่พี่ลองดูแบบนี้เต่าจิ๋วเลี่ยมเรียบร้อยพี่พี่ลองดูเต่าจิ๋วแบบนี้เลี่ยมเรียบร้อยพี่พี่ลองดูครับพี่สวยงามดีพี่พี่ลองดูครับนี่สวยๆแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูอย่างเงี้ยอันนี้น้องไม่ทราบรุ่นนะ ไม่ทราบรุ่นว่าเป็นรุ่นไหนนะพี่ลองดูอย่างเงี้ยครับพี่หลวงปู่หลิวแน่ๆผมว่าน่าจะใช่เนาะเพราะแบบเนี้ยลักษณะเหรียญแบบนี้น่าจะเป็นหลวงปู่หลิวเลยพี่แต่ไม่ทราบรุ่นพี่ๆถ้าทราบรุ่นจัดไปเลยพี่อย่างนี้ถ้าทราบรุ่นจัดไปเลยเล็กๆน่ารักดีพี่ๆลองดูเอาไปให้เด็กคล้องใช้ได้นะพี่เนาะผู้หญิงคล้องได้แบบนี้สวยงามมากๆพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้โอ้โหสวยงามจริงๆพี่อย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาท แค่ค่าเลี่ยมก็คุ้มแล้วพี่อย่างเงี้ยยังไงเขาก็เลี่ยมร้อยหนึ่งพี่อย่างนี้เนาะลองดูเต่าจิ๋วเล็กๆแบบนี้สวยงามดีเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาพระปิดตาเนื้อผงใบลานเก่าๆสวยงามได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่พระปิดตาเนื้อผงใบลานเก่าๆแบบนี้สวยงามดีโอ้โหคลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่พระปิดตาเก่าๆสวยๆแบบนี้แม่ดูคลาสสิกจริงๆพี่เนาะอันนี้น้องไม่ทราบที่ถ้าพี่รู้ถ้าพี่ทราบจัดไปเอาสามร้อยบาท พระปิดตาเก่าๆสวยงามดีครับพี่ไม่ทราบที่ผมบอกได้เลยว่าองค์นี้สวยนะสวยเลยพี่สวยเต็มฟอร์มแบบนี้ครับพี่เขาเรียกว่าสวยเต็มฟอร์มเลยนะพี่เนาะอย่างเงี้ยไม่ทราบที่พี่ๆท่านใดทราบเอาไปสามร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อเดิม เหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้าพี่ๆลองดูแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะพี่เนาะพระผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูน่ารักดีครับพี่ลองดูด้านหลังเป็นยันอกเราแบบนี้สวยๆเนื้ออัลปาก้าพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยสวยงามดีผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีนะพี่เนาะหลวงพ่อเดิมชัดเจนครับพี่หลวงพ่อเดิมชัดเจนคล้ายๆเหรียญหัวแหวนแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบนะเอาปากกาถือว่ายังดูน่ารักดีเอาสองร้อยบาท เอาปากกาถือว่ายังดูน่ารักดีเอาสองร้อยบาทครับพี่เหรียญหัวแหวนหลวงพ่อเดิมแบบนี้สวยงามดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาสองร้อยและมาถึงรายการสุดท้ายของคลิป อี พี สองร้อยยี่สิบเก้าแบบนี้หลวงปู่สุขปากคอมะขามเท่า ประภามณฑลข้างขีดแบบนี้บวกคว่ำบัวหงายพี่ๆลองดูหลังรอยจานแบบนี้คลาสสิกมากพี่ๆลองดูครับสวยงามมีรอยจานชัดเจนพี่ๆลองดูนี่เลยตะกัวเก่าๆสวยๆหิ่งๆบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยอย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนี่เลยมีรอยจานชัดเจนพี่ๆลองดูเนาะตะกัวเก่าๆสวยๆหลวงปู่สุขปากคอมะขามเท่าประภามณฑลข้างขีดบวกความบัวหงายอย่างนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้ครับพี่ปู่สุขปากคอมะขามเท่าตะกัวเก่าเก่าจริงเก่าบ้านๆเลยพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยยี่สิบเก้าน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูเลยพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยนะพี่น้องวันนี้กระชับให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆลองดูอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่วันนี้ยามเย็นๆวันพฤหัสแบบนี้น้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากหากมีข้อผิดพลาดประการใดไป น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่เนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ